ใจ ใช่ค่ะ พลูคาว ดูผักกาดเขา มันน่าจะเป็นผักกาดขื่น งามจังเลยค่ะ แต่อาม่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ งามจัง อากาศมันเย็นใบก็เลยเป็นแบบนี้ ดูสิ โอ้โฮ นี่ก็น่าจะเป็นผักกาด นั่นผักกาดค่ะ อันนี้ผักกาดขื่นแน่ ๆ เลยค่ะ โอ้ ดูสิเนี่ย เนี่ย ผักกาดขื่นแน่เลย เสียดายโทรศัพท์หน่วยความจำเต็ม ผักกาดขื่น อุ๊ย อันนี้ นั่นน่ะค่ะ สวยจัง น่ารักจังเนี่ย เนี่ยค่ะ พริกก็งาม นู่นน่ะ มี มีพริกที่เป็นช่อด้วยนะ นั่นน่ะค่ะ พริกช่อ คนเกาหลีกับคนจีนเนี่ยชอบปลูกค่ะ งามจัง เดี๋ยวจะพาเดินดูบ้านอื่นอีกนะคะ อันนี้ นี่ก็เป็นผักนะเนี่ยค่ะ นี่ โทรศัพท์หน่วยความจำเต็มเสียนี่ อากาศเย็น โอ้โฮ มะเขือเทศหล่น อืม อาม่าเขา <chuckles> บ้านนี้มีอะไร บ้าน บ้านนี้ไม่มีผัก มีแต่ดอกไม้ค่ะ วันนี้เดินไปบ้านที่เขานัดให้ไปเอาเม็ดนั่นน่ะค่ะ เม็ดถั่วแปบสีม่วงกับเม็ด อืม นี่ดอกไม้หรือกระเทียมเนี่ย เนี่ยดอกไม้หรือกระเทียม เม็ดผักบุ้ง อุ้ย กว่าจะนึกออก จำบ้านไม่ได้ ส่วนบ้านที่จำได้อะ ไม่มีออดให้กด โอ้ เดี๋ยว ๆ งั้นพาแวะเข้าไปดูสวนนี้แป๊บหนึ่งก็ได้งั้นน่ะค่ะ ถั่วแปบสีม่วง มันกำลังงามเลยแต่ละหลังค่ะ แล้วเขาไม่เก็บ เสียดายมากเลยค่ะ เขาไม่เก็บเลยอะ เดี๋ยวพาไปดูผักในนี้แป๊บหนึ่ง บางครั้งอาจจะไม่แป๊บ <chuckles> ว่าจะพาไปดู ว่าจะพาไปดู ผักที่ไชน่าทาวน์ ต้น เอ่อ ลูก persimmon ลูกพลับอะถูกมากเลยอะ สาม ลูกเหรียญเดียว พอลงรถ subway ผ่านมา เฮ้ย คนมุงจังเลย ที่ไหนได้ค่ะ มุง มุงลูกพลับ สาม ลูกเหรียญถือว่าถูกนะคะ โอ้โฮ ดูผักกาดแปลงนี้ ผักกาดหัว น่าจะเป็นผักกาดหัวค่ะ เนี่ย งามนะเนี่ย เอ๊ะ ยังซูมอยู่หรือเปล่า ไม่ซูม โอ้โฮ งามจังเลย งามจังเลยอะ ชอบกินผัก เห็นผัก เห็นผักก็ชอบ หัวผักกาด นี่ไงอันแบบเมื่อกี้ ผักแบบเมื่อกี้ค่ะ แต่เมื่อกี้ที่เขาปลูกอะมันแบน แบนติดดินสวยดี อากาศเย็นเย็น พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ฟาเรนไฮต์นะกลางคืน เห็ดถั่วไม่โผล่แล้วแหละ นี่เขายังปลูกอีกนะเนี่ย พวกเนี้ยเขารู้ ถึงปลูกผักก็ไม่ตาย เขารู้ค่ะ เขาชำนาญ ปลูกผักจนชำนาญ เห็นไหมกินไม่ทัน มาเช่าไม่ได้ค่ะ มันไกล ถึง ถึง ถึงใกล้ก็เช่าไม่ได้ เพราะว่ามัน มันไม่ว่างค่ะ คนเขาเช่าเต็มแล้ว เดือนละ เอ่อ ปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ เขาเช่าเต็มแล้วค่ะ อือ เขาลงกระเทียมนะ กระเทียมพอ ปีหน้าอากาศอุ่น กระเทียมก็ หัวมันก็พอดีถอน ป ประมาณเดือนกรกฎาเขาถอน โอ้โฮ เอาไปลวกกินกับป่น โอ๊ย อยากเด้ อยากเด้ น้ำลายไหล อยากหลายจนน้ำลายไหลค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ กินกับส้มตำก็อร่อยนะเนี่ย ผักกาดขาวกินกับส้มตำอะ อร่อย อยากเด้ น้ำลายไหลเด้ อยากหลาย